สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็กำลังจะไปกับ พระพุทธไสยาสน์นะครับ ที่อยู่ด้านล่างของภูข้าวนะครับ ตัวเล็กอยู่กับแม่ในรถครับ ง่วงนอนแล้ว พ่อมากับพี่อภัยนะครับ เดี๋ยวตามตามผมมาครับ นี่เราเดิน ถึงแล้วนะครับ นี่เราต้องเดินลงไปข้างล่างอีกนิดนึงนะครับ นี่เป็นหินศิลาแรงนะครับ ปูเป็นแผ่นให้เป็นทางเดินหมดเลยนะครับนี่พุทธไสยาสน์นะครับ ถอดรองเท้าด้วยนะลูก
ผมบอกพี่ฝากไว้แล้วพี่ฝากไว้หิวน้ำแห้งมาครับ
ถึงแล้วครับ เราก็จะลงไปข้างล่างกัน เป็นแกรนิต
ตรงนั้นเพื่อน
นี่เป็นบรรยากาศด้านล่างนะครับของ ด้านหน้าของ พระพุทธไสยาสน์นะครับหรือพระนอนนะครับถ้ามาภูข้าวครับมาไม่ถึงพระนอน ก็จะเหมือนมาไม่ถึงเลยแล้วกันนะครับนี่ พี่พายก็ กราบเสร็จเรียบร้อยนะครับ
มาอีกพวงเดี๋ยวจะถวายเราห้างนี่ เอาพวงนี้ถวายนี่ผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่ไว้ไหนเอาจาน
นี่ไงไม่ต้องใส่จานนี่ไงที่แขวน
พี่พายก็กำลังไปหยอดทำบุญครับ
ถ่ายรูป
เพื่อ ได้ซ่อมแซมนะครับ
เดี๋ยวว่าว่าเอาจุดทูปวันนี้
ตอนนี้ครับพ่อกับลูกก็สักการะ พุทธไสยาสน์ที่เรียบร้อยแล้วนะครับพี่พายก็ค่อนข้างที่จะเหมือนง่วงจะง่วงนอนนะครับเพราะตอนนี้มันเที่ยงแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปหาอะไรทานกันนะครับหลังจากที่ทำบุญกันเรียบร้อยนะครับ สุขได้เล่าจะเท่าทำบุญครับพี่น้องครับ บ่มีหรอกครับสุขสุขที่สิหลายก็การทำบุญ ในโลกนี้ในสากลโลกนี้ไม่มีครับเสือผมเถอะครับพี่น้องบุญเท่านั้นที่นำพาเข้าไปโลกภายภาคหน้านะครับ นี่ก็เป็นคลิป มา สักการะพุทธไสยาสน์นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเมื่อไหร่จะโต
ถ่ายรูปครูไหมมามาถ่ายให้ พี่ไผ่ก็เจอ คุณครูโรงเรียนหนูใช่ไหมลูก โรงเรียนอนุบาล นี่ก็เป็นคลิปนะครับที่เรามาทำบุญที่ภูกุ้มข้าวนะครับแล้วก็ ทำบุญที่ พระพุทธไสยาสน์นะครับเดี๋ยวเจอคลิปหน้าครับว่าเราจะไปทำบุญที่ไหนอีกนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับผมและ ครอบครัวด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยวจะไปที่ไหนต่อเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ